ไว้
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
ผมตัวัแทนชมรมสองล้อใจบุญเกื้อหนุนผู้ยากไร้นะครับ
บ
วันนี้ก็วันที่ 2 มีนาคม 2566 นะครับ ผมก็ได้มาอยู่ที่ ซอยสมเด็จ
เจ้าพระยาห้า
เจ้าพระยาซอย 5 นะครับ
อ่า
ซึ่งคุณป้านะครับ ป่วยเป็นโรคชรานะครับ ซึ่ง ป้าเล็กนะครับ ก็ได้ติดต่อกับทางชมรม เพื่อที่จะขอแพมเพิร์สมาให้คุณยายใช้นะครับ เพื่อจะลดต้นทุนค่าใช้จ่ายในครัวเรือนนะครับ ผมขอถามความรู้สึกพี่เล็กหน่อยครับ ว่าที่ชมรมมามอบแพมเพิร์สให้อย่างเงี้ย
ก็ดีใจนะ ยังเห็น ความคนแก่ยังมีคุณภาพอยู่ เอาของมาให้ช่วยเหลือชาวบ้าน
ครับ
ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ครับ ครับ
โอเค ขอให้
ก็เป็น
คิดสิ่งใดสมความปรารถนา
คร
ครัับ
บก็เป็นคำชมจากพี่เล็กนะครับ
อ่า
ผม ก็ ไม่มีอะไรมากครับ ขอกลับตัวลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับครับ